แล้ว ในวันนี้ก็มาถึงสำหรับลูฟี่ เกียร์ ใส่แล้วมันหลอนนะครับถอดดีกว่าและนี่ก็คือลูฟี่เกียร์ 5ที่เราทำมาอย่างยากลำบากนะครับคือ ก็นั่นแหละก็มีความโหดดิบเถื่อนพอสมควรนะครับเรามาซัดกับเทพเบียวนะครับคือ เป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในอนิเมะหรือว่าไม่ใช่ที่สุดดิเป็นตัวที่ ต้องเรียกว่า pro player ต้องนับถือเขานะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้เห็นไหม <laughs> ถ้าไม่เห็นผมจะหมุนตัว360องศา แล้วก็หันข้างไปให้ดูนะครับและนี่คือ นักดาบโนหนึ่งคิริโตะคุงคิริตูด คุงมหาเบียวอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของสายเบียวชุดดำนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอะไรที่ตึงเปี้ยพอสมควรและจังหวะเนี้ย บวกดีกว่าสนับสนุนโดย Edit เหมย Edit เหมยชอบและที่สำคัญบริการใหม่ของ Edit เหมยไม่ธรรมดาอีกต่อไปเขามีรับทำลูฟี่และพร้อมหมวกพร้อมผลด้วยนะคือแม่งตึงนะครับและบริการที่สุดจัดกว่าเดิมบริการรับฟาร์มหอคอย Tower Defense นั่นคือเบอร์หอคอยตรงนี้นะครับถ้าใครไม่มี Stardust 1,100 เม็ดรับรองมาจัดแน่นอนคุ้มกว่าเติมเองแบบ เติมยัดเข้าไปเองเนี่ย300 เม็ดเสียตั้ง 3,000 Stardust แต่สำหรับหอคอยนี้ เสียแค่ไม่กี่บาทก็ได้ 1,100 Stardust มาครองแล้วแน่นอนว่าลูฟี่นะฮะเกียร์ 5อยู่ในกำมือกำตดกำตูดแน่นอนตึง และนี่คือศึกดุเดือดสำหรับลูฟี่สายหลอนและสำหรับนักดาบสายเบียวที่มีเป็นเบียวตัวแรกแต่ด้วยสงสัยต้องรวมพลเบียวกระทืบลูฟี่ได้มึงเอากัดให้รอดก่อนไหมไอ้ตอนนี้ <laughs> เชื่อเลยเนี่ยและนี่คือศึก สุดยอดทีม ตรงไหนไอ้เหี้ยนี่มัน1-1ทีมพังสิและนี่คือคิริโตะเขาจะวางแล้ว อ่ะดูครับ เอ้ยวางแล้วโลสากั้นหายใจนะเนี่ย <laughs> ไม่งั้นเกือบตายนะเฮ้ยโหสากั้นหายใจจนกว่าดูไอ้กว่าคิริโตะคุงจะวางนะครับและคิริโตะคุงนั้นก็ยืนเฉยๆพร้อมปล่อยฮาคิราชัน มอนก็ตายแล้วไอ้เหี้ยดูดิลำแสงออกมาพิง พิงพิงไอ้เหี้ยแตกไอ้สัส <laughs> ปล่อยลำแสงกินตวงเขาออกมาด้วย damage 300,000บ้าอัพอีกครั้งก็ปล่อยลำแสงเหมือนเดิม 380,000ไอ้เหี้ยตึงเกิน <laughs> แรงเหี้ยสำหรับปล่อยลำแสง Full LE ของเขาภายใน5วินาทีเป็นอะไรที่โคตรสุดตึงเพื่ออัปเกรดไปแล้วก็จะมีการตวัดดาบเพียงเล็กน้อยเพื่อปล่อย skill โจมตีไปด้านหน้าดังปิ้วๆนี่นะครับเหมือนกับการยิงปืนด้วยดาบอะไรอย่างเงี้ยแม่งตึงและเมื่อทำการยิงปืนด้วยดาบไปแล้วก็ damage อยู่ที่ประมาณ2ล้าน ร้านมีรอเรือด้วยเหรอนี่ไม่ใช่ครับผมก็เลยทำการขายตัวกันต้นทิ้งไป และมาวัด damage ของคิริตูดคุงตัวนี้กันดีกว่าแถม skill ติดตัวเขาไม่ธรรมดาในการโจมตีเพียง3ครั้งเขาสามารถติด critical damage ได้อีก1ครั้ง โอ้ตอนนี้เป็น AOE น้ำแข็งว่ะไอ้เหี้ยเท่นะครับปรึ้ม LE แช่แข็งตรึมนะครับมันแช่ปะวะไม่รู้ <laughs> และ damage 14-15 ล้าน LE และเปลี่ยนไปแล้วและนี่คือขั้นสุดของน้ำแข็งนะครับเป็นการโจมตีน้ำแข็งแช่ด้านหน้าแล้วก็ฟาดดาบลงด้านหลังแบบหล่อเท่แบบสายเบียวเขาชอบทำกันนะฮะตึงๆดูฟาดไปบุ้มบัมปึ้งตุ้มแบมโบ๊ะบะบะเรบุ้งไป <laughs> ไอ้เชี่ยเอาจัดเลยครับสำหรับตัวนี้เวลาได้การโจมตีแต่ละครั้งของเขามันหล่อเท่จริงๆมันเท่นะ สายเบียวชอบมา และถึงเวลาแล้วที่เทพเจ้านิกาเกียร์ 5จะลงสนาม มาแล้วครับผมวางปุ๊บก็ LE เหมือนกันเลยเอ้ยเป็นไงของเขาปล่อยฮาคิของเราบ้านท้ายแอคแท็กตุ้มระดับการบั้นท้ายแอคแท็กกระทืบบ้านหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และทุกข์ทรมานจนศัตรูนั้นเลือดเหลือศูนย์และเดินไป ตายนะครับด้านหน้าเจ๊แอร์หลุดไปเป็นแถวเลยตอนนี้ตีแอร์ยังไม่ได้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ อัปเกรดเพื่อเขาให้เขาตีแอร์ได้สักที พูดไปแล้วก็เศร้านะครับ ด้วยการโจมตีที่แบบวงเห็บหมาแต่โดดออกมาพื้นร้าวเป็นวงกว้างเลยนะจริงๆวงมันต้องใหญ่กว่านี้ดิเฮ้ย <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ยโดดขึ้นไปบนฟ้าและขยายตัวเป็นแรงแจนแล้วก็ลงมาตุ้มและนี่คือขั้นสุดแบบเกือบสุดยอดนะครับในการปาสายฟ้าลงสู่พื้นนะฮะโดดขึ้นไปแล้วก็หยิบสายฟ้าในบนก้อนเมฆแล้วก็ฟาดลงมาดัง <laughs> ภายใน4 วินาทีแบบโคตรรุนแรงและรวดเร็วนะครับเป็นการโจมตีที่รวดเร็วมากๆดุจดังสายฟ้าคำรามนะครับ ไม่ใช่ ไอ้นี่มันเทพเจ้าทอกระดอกเอ้ยไม่ใช่นี่มันสุด <laughs> ไม่ใช่สุดอันนี้มันอะไรยังเหนือเทพเจ้าสายฟ้า และแล้ว มันก็ถึงเวลา ที่เราจะแสดงพลังที่แท้จริงของลูฟี่สักทีแต่ก็ช่างมันเถอะต้องไปงัดกับสตาร์เบิร์ดตีมข้างหน้าแล้วตอนนี้ลูฟี่แม่งตึง และแล้วและนี่คือสตาร์เบิร์ดซีมที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงกว่าลูฟี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและสามารถตี3 ครั้งติดคีได้อีกด้วยติดคีเป็นบีโอ้บอกกับเบียว่าลูฟี่ ถึงเวลาสุขิตหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับในการ burst Starburst Stream เข้าหน้าของเขา แบบรุนแรงและรวดเร็วคือซอยิบยิบและนี่คือเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะทำการเรียกนิกะกระโดดทืบเบ้าหน้าแต่ทว่าไม่ใช่เนี่ยครับ ผมจะทำการอัปเกรดให้มันตันกว่านี้ใช่เพราะตรงนี้มันร่างตุ่มติ่มไงเห็นไหมมันตุ่มติ่มมันฟาดมันโบ๊ะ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 ผมก็ตัดสินใจที่จะไปเบิกเงินธนาคารก้อนสุดท้ายของผมในชีวิตเพื่อทำการ อัพนิกาให้ตันนี่เป็นไงตันแล้วเดี๋ยวดู damage นะเว้ยคิริโตะฮุง เราต้องวัด damage กันเลยดีกว่าคือแบบ ชนะไม่เกี่ยวใส่เดียววัด damage อะไรเงี้ย บอกคำเดียวว่าคิริโตะคุงไม่ยอมแน่ๆโดยการเป็นเด็กเบียวของเขานะครับทำให้เขานั้นทำอะไรก็โหดไปหมดนะ ไอ้เชี่ยไม่เกี่ยวไอ้ท่าดูดิครับตอนนี้ผมมี skill นิกะมา1อันนะครับแม้ว่าอัพตันแล้วก็จะกด skill ไปแล้ว1รอบก็ไม่โผล่มาอีกอันนึงอยู่ดีนะครับผมต้องทำการปลดปล่อย กระทืบตรงนี้ไปก่อนแล้วก็นั่นแหละนะฮะมันน่าจะตึงอ่ะผมก็เลยตัดสินใจที่จะเห็นลางสังหรณ์บางอย่างใน wave ที่52เพราะว่าสายฟ้าของนิเวฟนิกะนั้นมันตึงมากๆและวงค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว และ เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อเทพนิกะโดนสายฟ้าเบ้าหน้าด้วย damage 69 หน่วย 69 ล้าน ผมนึกว่า damage ประมาณแบบ แรงๆกว่านี้อะไรเงี้ยคิริโตะคุงนี่กินคาดเลยนะเฮ้ยติดขี้กระจุยด้วยดู เพียงแค่ไม่คือตาเดียวคิริโตะก็หลุดมาเป็นตับแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรกันเนี่ยคิริโตะคุงนายจะแพ้นิกะ4 วิอย่างนั้นเหรอที่จริงคิริโตะคุงมันต้องเร็วกว่านี้สิผมขออนุญาตปรับคิริโตะคุงให้เหลือการโจมตีเพียง1 วินาทีได้ไหม <laughs> กดไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่มันแค่หักเลือด 30% เฉยๆไม่มี animation effect อะไรเกี่ยวกับนะฮะ บัตรไอ้เป็นฟุตแกนนะครับบุ้งบุ้งหนึ่งไอ้ไม่มี <laughs> อะไรกันเนี่ยผมรู้สึกว่าถึงชะตากรรมชีวิตของคิริโตะคุงนั้นจะย่ำแย่แค่ไหนแต่ damage ของเขา ก็นำไปแบบโดดๆคือนำโดดมากๆเพียง3 ครั้งก็ เสร็จ1 ทีอะไรเงี้ย โอ้สกอร์แบบโดดมากคือ damage โดดนะครับแต่การกันนั้นกันไม่อยู่นะฮะคือตีช้าเกินไป คิริโตะคุงต้องเร็วกว่านี้อีกรู้หรือเปล่าถ้าไม่งั้นบ้านแตกแน่นอนคิริโตะคุงมาคิริโตะคุงบอกว่าคุณเร็วสุดแล้วตอนนี้คือใส่สุดแม้ตัว support ก็แช่แข็งให้คือใส่ทุกอย่างสุดๆโอ้ โอ้โอ้ ผมได้ทำการกันบ้านไป แต่ยังไงฝั่งนี้ก็คิดว่าจะแพ้อยู่ดีดิมันกันไม่อยู่โอ้ โอ้ตัวนี้กันอยู่ครับโดนอมตะของลูฟี่ฮะ ตอนนี้บ้านเราอมตะโดนดันออกไปแบบรัวๆและแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราจะทำการเสียสละบ้านอันเล็กน้อยเข้าไปเหอะไอ้เชี่ยถ้าเป็นจะขนาดนี้ เฮ้ยยังไม่ตายเฮ้ยต้องใส่ตัวเข้าบ้านมาเลือดศูนย์แต่ทว่ามันก็แตกอยู่ดีและลาก่อนคิริตูดคือเราใส่ต้องรวมตัวมหาเทพเบียวๆมาลงแล้ววะเฮ้ยต้องใส่ไม่รอดมา โอ้ดู damage ดิไอ้เชี่ย นี่ต่างกันแบบโคตรเยอะเลยเนี่ยก็คือคิริตูดคุง damage มันแรงกว่าครับ แต่ว่า เรื่องระยะการโจมตีความเร็วมันก็แบบเต้าอ่ะ จี๊ด